อันนี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องเละมากต้มมาเลยครับครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับอาหารวันนี้นี่คือเห็นไหมครับอร่อยไหม ทุกคนอร่อยไหมตอบพร้อมกันอร่อยไหม โอ้โหน่ารักมากตัวนี้อะไรจะกลัวอะไร
งับมือเขาบอกว่าตัวโดนตัวนี้งับมืออะไรเนาะ
อันนี้คือ
เพราะเราอันนี้ ว้า นอกนั้นเนื้อหมดเลย
สวัสดีเช้าที่สดใส วันนี้ผมมีญาติเดินทางมาจากฝั่งลาวฮะ ก็มีบุญตาสาวลาวมี ครอบครัวเขานะ แล้วก็ มีครอบครัว ของ น้องของเขาก็คือของตุ้ยและแฟนแล้วก็ลูกมาสองครอบครัวครับ ตอนนี้ผมจะทำข้าวต้ม สูตรแบบภาคกลาง ให้เขา ลองชิมกันดูฮะเป็นพี่น้องมาจากฝั่งลาวหลังจากนั้นก็จะ เดินทางไป เที่ยวกันนะพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ก่อนที่เย็นเขาจะเดินทางกลับ ก็ความสัมพันธ์ ของไทยลาวเนี่ยเราอยู่ใกล้กันนะของห้วยทรายบ่อแก้วกับ เชียงของเนี่ยตอนนี้ผมอยู่เชียงรายเนี่ยเขาก็พา กันมาหาหมอนะใครที่ป่วยไข้เนี่ยเขามาหาหมอที่เชียงราย ทั้งนั้นนะฮะเพราะว่าสะดวกสบาย ก็ วันนี้ก็ โอกาสดีครับได้ทำกับข้าวโชว์ฝีมือสักหนึ่งมื้อกำลังจะไปซื้อของในโลตัสเนี่ย จะใช้กระดูกเล้ง3 โลแล้วก็ หมูสับอีกสักครึ่งโลนะครับ อากาศเชียงรายหนาวแล้วนะครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 22 องศา MrHotsiaA เที่ยวสะใจ กำลัง บ่นไปคุยไปให้เจ้าฟัง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวลองดูว่าทำยังไงบ้าง ยามเช้าณเชียงราย ตลาดที่ผมซื้อประจำ ก็คือโลตัสฮะ ของจะสดใหม่สวยงามดีผมชอบมาก กระดูกต้มซุปโลละ49 บาทเองเหรอ ไม่แพง โลละ49 บาทโอ้อย่างนี้ครับอร่อยดีฮะ ผมชอบกิน ต้มให้มันเปื่อยๆแล้วแทะไปแทะมานี่สุดยอดเดี๋ยวไปสัก3 โล แล้วก็ต่อด้วย นี่ครับ หมูบดติดมันอย่างนี้หน่อย ร้านประจำของผมนะครับ กาดบ้านได้ตรงนั้น
ไทยหอมด่วน
ผักชีใหญ่มีไหม อันนี้2 กรัม มี กระเทียมไหม
เนี่ยค่ะ
กระเทียม โอเคกระเทียม1แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ทำอะไรอ่ะเจียวกระเทียม
เจียวกระเทียมเหมือนกันค่ะ
เราจะทำข้าวต้มเหรอใบเขาเรียกตั้งฉ่ายหรือตั้งโอ๋อะที่มัน ไม่
ไม่มีค่ะ
ไม่ใช่ที่เป็นดำๆที่เป็นเชฟโป๊เค็มอ่ะ สับๆเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีนะ โอเคครับเอาแค่นี้พอครับ
พอสรุปกันแล้ว
เอาอย่าง
มาแล้วปะ
เอาข้าวครับไปต้มครับ ต้องหมั่นคนนะเดี๋ยวมันจะ ไหม้ไฟอย่าแรงเกินไป ได้ที่แล้ว อันนี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องเละมาก นี่ แล้วก็ หอมไหม เกือบไหม้แต่ไม่ไหม้ใช้ได้กระดูกนี่เอาต้มล้างให้สะอาดเอามาต้มฮะใส่ <coughs> ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ให้เดือดเลยแล้วก็ให้มันเปื่อยหน่อยๆซีอิ๊วขาวไปหน่อยนึงแล้วก็ มันหอยไปนิดนึงนะครับเกลือหน่อยนึง โอเคถ้ามีตั้งโอตั้งฉายอะไรต้องใส่ด้วยแต่ผมไม่มีนี่ผมเดี๋ยวผมไปหาก่อนเผื่อมีนะ ต้มมาเลยครับครึ่งชั่วโมงไม่ต้องคิดมากต้มไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วครับอาหารวันนี้นี่คือพี่น้อง ที่มาเยี่ยมเยียนทางถ่ายไกลๆกันนะครับ แล้วนี่คือข้าวต้มนี่ กินแกะเลยลูก แทะกระดูกกินอร่อยมาก มาเก็บครับนี่ แล้วก็มีนี่ครับ น้ำพริก มีแบบนี้ นะกินกันไป นะครับแค่คนต่างๆตุ้ยเชิญเลยนี่ครับ เห็นไหมครับอร่อยไหม ไม่เอากระดูกไม่เอากระดูกมาล่ะ เอามาแล้วเหรอ กระดูกมาเยอะๆหน่อย เด็กๆกันเลย เก็บเตรียมไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่บรรยากาศ นี่ครับอร่อยกันไหมครับ ทุกคนอร่อยไหมตอบพร้อมกันอร่อยไหม
อร่อย
เฮ้ สุดยอดครับสุดยอดนี่ครับชอบครับ
ยูโปเลย
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมแซ่บปะนิวแซ่บปะ
สวัสดีครับตอนนี้พามาเที่ยว วนาฟาร์มอะเขาย้ายมาใหม่ อยู่แถวๆบ้านดูฮะ จากบ้านดูเนี่ย เข้ามาในซอยแถวๆนางแลแล้วประมาณนั้นแหละแต่นี่เข้ามาลึกนะฮะ จะมีตัวเขาเรียกว่าอัปปาก้าเหรอ อัปปาก้า นี่ครับนาลีนั่งจ้องบ้องอยู่ข้างหน้านี่ <laughs> อัปปาก้า มันเป็นจอมถ่มน้ำลาย นะมันชอบถ่มน้ำลายใส่คนเดี๋ยวผมก็เพิ่งรู้เนี่ย ว่ามันถ่มน้ำลายได้จริง เดี๋ยวจะไปดูครับ ตอนนี้ก็เป็น เนี่ยวนาคาเฟ่ฮะ เอามันรับจริงครับเข้ามาลึกมากเลย ไม่ลึกหรอกแต่ถนนมันเป็นถนนแบบชาวบ้านแบบนี้ ควายตัวใหญ่มากครับโอ้โห มันตัวใหญ่จริงๆครับดูครับ มีฟาร์มควาย ที่อยู่ที่นี่ฮะใหญ่จริง ไม่คิดว่าตัวใหญ่ๆขนาดนี้ มันกินฟางอะดิ มันร้องเพลงกันเหรอ กุ๊ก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  โอ้ข้างใน ฮะ เขาไม่รู้เป็นอย่างนี้เขาไปคิดว่าอย่างนี้เลยไม่รู้ เขาบอกมาเอามา นี่ครับ เหรอเดี๋ยวมาหน้าพามาเก็บมาเที่ยว มีสัตว์หลายอย่างเลยครับโอ้มีหมูป่ามี ตัว นะอาปิก้าเลยนะ แล้วก็มีร้านกาแฟแบบนี้ฮะเอา สั่งกาแฟกินก่อนฮะกาแฟเอสเปรสโซ่60 บาทเนี่ย ลาเต้ร้อน70 บาท กินเอสเปรสโซ่หรือลาเต้ดีนะนี่
ต้องกินชาคู
ชาบูเย็น เพราะว่าลาเต้ร้อนแล้วกันนะ อัลปาก้า อย่าให้ผมโมโห นะครับผมจะ ถ่มน้ำลายใส่นะ ผมก็เพิ่งรู้ตอนที่ บุญตาเขาบอกว่า ลากัดลาดีมีลาเนี่ย บอกว่ามันถ่มน้ำลายใส่เราได้นะ ผมก็ไม่รู้นะ โอ้นี่ครับแพะ นี่ครับ อัลปาก้า ครั้งแรกที่ผม ได้เห็นนะ หน้าตาเป็นยังไง อัลปาก้า ครับพี่
ตัวมาโอ้ลาลาลา
นี่นะ นี่ครับบุญตาอยู่นี่ครับ
นี่ไปจับเบิ้งทายน้ำมันมั้ย
บ้ามาทายทางนี้
ไม่เห็นมันถือหลมน้ำลายเลย
หน้าไปทางนั้นคักเนาะ
ถมไหมน้ำลาย
คอปเตอร์ หน้าบลอมันทุ่มใส่ เตอร์ ไปนี่ นี่ไปไหมไปอยู่ข้างกลางไหม
ตัวนี้ทุ่ม
นี่ไปอยู่ข้างกลางมาเลย
ไหนไหน
ไป
โอ้ยาก
ไหน
น้องยังบยานน้องยัง
ถมได้เหรอ
โอ้นี่มัน
เฮ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วมันจะถมน้ำลายใส่ผมไหมเนี่ยตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย โอ้โหน่ารักมากตัวนี้ครับ
ได้อยู่อ่ะจับได้อ่ะจับได้ครับ
โอ้ตัวนี้หล่อมาก พี่ไม่โชว์ถุยน้ำลายเลยเหรอ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะบราวนี่
ไหน
มี เนาะ
โกโก้บราวนี่
โกโก้บราวนี่
นาลีตัวนี้
ตัวเพะมันจะ พ่อ
ทำไมจะกำลังจะกลัวอะไร
เอาไปมันจะงับมือเขาบอกว่าตัวระวังตัวนี้งับมือ
อันนี้คืออะไร
แครอท
ก็ให้งับเจ้าไง
นุ่นให้ตุ้ย
ตุ้ย
นุ่นตุ้ยนู่นน่ะให้อาหารมัน
ให้อาหารมันโชว์หน่อย เอาตัวเนี้ยให้ปาปริก้านี่แหละ
ไม่มี no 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 no
ให้ตัวไหนได้ตัวไหนไม่กิน
ตัวไหนก็ได้ เอ้ยมันจะงับลูกยานหน่อยนะ
ตัวนี้น่ารักไหมจะถ่ายกับมันไหม
ถ่ายหน่อยพ่อ
ถ่ายให้ไปนั่งไง อยู่ตรงนั้นแหละเอาหน้าผมมา
เอาโทรศัพท์ค่อยถ่ายน่ารัก
ถ่ายให้
เจ้าถ่ายไม่สวย
สวย
มันกินมันยังไงตัวนั้น
โอ้ย
อ๋อกินแครอท
ไม่เดียวไม่เดียว
นี่เต้
นี่มึงตัวนี้มึงตัวนี้
ข้างกลางเลยข้างกลางเลย
1 2 3 1 2 3
คอปเตอร์ 1 2 3 เตอร์
มันเป็นนายแบบที่ดีเลย
มันนิ่งจัดเลย
นายแบบที่ดี
เราลูบหัวมันได้ไหม
ได้ทำไม
มันมานโลก
นี่
กูหมดเถอะโอเคแล้ว
เฮ้ยนาลีน่ารักมากเลย
จับมันไหนมันรีดเลย
มันจะมีตัวเดียวตัวที่มัน บูงูเอ้ยระวังเดี๋ยวมันทำลายเดี๋ยว
อัลปาก้า อัลปาก้าไอตัวไหนถูกสำลาย
ตัวนั้นแหละ
นะ พี่ทำให้มันถุยได้ไหมพี่เป็นคนดูแลเหรอ
ไม่กล้าเหม็น
ไม่กล้าเอเหม็น
น้ำลายมันเหม็นเหรอ
มันแครอทครับมันต้องเหม็น
อ๋อ
พี่ทำให้มันถุยโชว์หน่อยได้ไหม
โอ้มันลายโคตรไอ้มาเอามันเดี๋ยวดู
เฮ้ยมันจะเฮ้ยถุยน้ำลายแล้ว
ตัวเกะเลยไม่รู้ฮะตัวเกะเลย
เอาแล้วมันลงมาในนิ้วมันนะมึงพอกูน่ะ
มานี่ดิอ่ะมาตายนี่ไหมเนี่ย หาที่ฮะ
<laughs> ตอนนี้ครับวนาฟาร์มฮะแนะนำครับสุดยอดเลยฮะวนาฟาร์ม
ลองนี่ก็ได้อ่ะ ไปเลยอ่ะ จับได้
ตัวนี้แกะนี่
ตุ้ยไป
นี่มันบ่หายหรอกนะ นี่จะได้ให้ปารีไทยของเราเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายหูเพื่อน
เราเคยมันลาเนี่ยนะ น้ำแล้ว
ชูเป็นตาไทยกูเป็นตารวมเลยนะนี่ตุ้ยตุ้ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไล่ตัวติ้งเนี่ยมันอยู่ตรงนี้พอดีเลย
นี่เหรอ
เออหนึ่งสอง
ตื่นเต้นกับไอ้นี่
เตอร์บ้างฟ้าเนลีเตอร์
ผมตื่นเต้นกับไอ้ตัวนี้
หนึ่งสอง
เปิดท้ายลูกนี่ขวดน่ะเดี๋ยวโดนยับ
สวยสวย โอเค บนท้ายน้ำแมงนี่
ไอ้ตัวนู้นก็อีกตัวหนึ่งเฮ้ยมันก็มีตั้งหลายตัวนะลีฮะสี่ตัวนี่
เขาบอกเยอะระวังไอ้มันแยกห้าง
ตัวนี้บ่เสียหายนี่
มันยืนไปไหนแบบกันล่ะ
มันนิ่งเลย
เต้ยมันเบิ่งปลาทะเลเดี๋ยวยิ้มแดยิ้มแด
ตุ้ยตุ้ยทำให้มันถุยน้ำลายดิมันอยากดู มันน่ารักนะ
แต่ว่าอันหน้าตัวเมื่อกี้น่ะเป็นตายาน นี่ตัวนั้น
นี่มันมองแล้ว ตา
อุ้ยตามันเป็นซี่มันงามนะ
มันนำแล้วมันนำแล้ว
อีพอเก่งเหรอจับแกะ พอชำนาญเหรอจับแกะอีพอจะพาไปจับแกะนะ
เฮ้ยตาตัวนี้มันน่ากลัวมากเลยดิ
ระวัง ลากัดไหม
ลาดี
แต่ตัวนี้บอนั่นติ ไอ้นิว
ลองดีดหน่อยหนึ่ง
ตัวนี้บ่หายอย่างตัวคนคุยคนคุยเตอได้ไปล้างมือตัวยัน
ตัวลา ท้ายขึ้นทางถึงงามท้ายขึ้น
เออขึ้นบนสวย
เนี่ยต้องให้มันท่านหน้าไปทางคุณ
เนี่ยเมื่อกี้มันไปยืน
เอียงแก้ม
แต่ตัวดำๆมันอะไร
ไอ้ตัวนี้ฟันมันน่ารักนี่ตัวมือ
ฟันมันเหลือง
โอ้อยากเห็นมันดีดสิเฮ้ยอยากเห็นมัน ถุยน้ำลาย
เน่เน่สันมาไหมมาไหม
ไม่มีแล้ว นิสัยมันไม่ดุร้ายเนาะ
จับปลาละ
นิสัยมันไม่ดุร้ายเนาะ
ป่านนั่นล่ะเอาใส่ผ้า
อาหารหลักมันกินอะไรตัวนี้
กินอาหารเม็ดครับ
อาหารเม็ดนะ
ครับ
แล้วทำไมตัวมันสีน้ำตาลล่ะหรือเป็นพันธุ์น้ำตาล
มันมีหลายสีครับ
เป็นจริงๆแล้วมันเป็นสัตว์จากประเทศอะไรครับ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
วันนี้ดิหนู วันนี้ดิชอบหอมแก้ม
จริงเหรอ
ลองมาดิ ให้มันหอมแก้มมาเลย จับหลังแล้วก็เอียงแก้มมาเลยเอียงแก้มมาได้ จับหลัง ครับจับหลังเอียงแก้มมาเลย เขาถ่ายแล้วจับหลังได้ครับเดี๋ยวนี่หอมแก้มเลย จับหลังด้วยครับ ไม่ได้ไม่ได้ จับแบบนี้เอียงแก้มให้มันหอมมัน
เอาแก้มแก้มเอาแก้ม
เบานี่หอมแก้มเร็ว เอียงแก้มมาเลย
You kiss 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 can นี่เห็นป่ะ
มันชอบหอมแก้ม
We kiss you
แต่อย่าให้มันหอมนาน
อ่ะ kiss
จับหลัง
จับหลังจับหลัง touch touch back touch back touch นี่ touch touch here touch here you do can near here touch switch to kiss
เบานี่หอมแก้มเร็วเร็ว เบานี่หอมแก้ม เข้าไปตรงกลางแล้วกัน
ฮะ
เข้ามันตรงนั้นก็ได้
ไม่รู้ จริง
ฮะตรงนั้นก็ได้
เอ๊
ตัวมันกัดนะ มันหอมนานไม่ได้
กัดเลยอ่ะ
มันเงียบเงียบ
เนี่ย อ่ะ เอาเลยหอมแก้มเลย หอมแก้มเลยลูกพี่ นั่นน่ะ
เบานี่หอมแก้มเลยหอมแก้มเลย
นู่นทางนี้ดูทางนี้ดิลูก นั่นแหละ
หอมแก้มเลยเหรอ
หอมเลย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  kiss kiss
ก้มลงจับต่ำหน่อย
ก้มต่ำๆ you down down
โอเคครับ
touch touch back touch back yes
ไม่ชอบตรงข้าง
oh
ต้องอยู่ตรงกลาง
you swap inside between there between there
ไอ้สีโบย
between this yeah Thai skin โอเค
จับตัวนั้นจับ
อ่ะ this โอเค ว้าวว้าว one more time please
จับแตะหลังนะแตะหลัง
Kiss
แตะหลังครับ
ดูยืนอย่างนี้
แตะ
Kiss kiss.
คิดนี่
บอกเขาแตะหลัง
จิ้มให้หน่อย ให้เข้าใจนะได้หอมแก้มแล้วนะ
หนึ่งถ่ายยัง
ยังเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ถ่ายแล้วเนาะ
พี่
ก้มลงจับต่ำครับ
พี่ใจเย็นพี่โอ๊ยไปไหนพี่
หนีแล้วหนีแล้วพ่อเราอันนี้
หอมแก้มเลย หอมแก้มเลย
หวา
อุ้ย เขาหอมแต่สาวๆหรือเปล่า
เก่งมากลูกพี่บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะ รับแขกดีมาก
มาเข้าไปหามันมาถมมึงจับลูกมาติไป
มันเกลียดอีก
น้ำลายแล้วมันทมน้ำลายใส่ละนะ โอ้
เล็ก
โอ้ทมน้ำลายใส่คนแล้วมันเลย
โอ้มันขาขี้เธอละ
เออคักที่เธอใส่ละ
กำลังรวบรวม
ไอ้
อุ้ย
ทมน้ำลายใส่
เปิ้งว่าเหม็นเนาะ
เอาแค่วบทูเนาะ
มือน่ะมือน่ะบางวันอัน โอ้โอ้โอ้ยานยาน
โอ้ ต้มไก่เนี่ย
มันกำลังรวบรวมคุกคุกคุกแคก
กระต่ายอยู่นี่จะมีนกยูงอยู่แถวนี้ด้วย
มันกระต่ายเหรอ
กระต่ายนั่นก็เลย
รับของร้านแดงปันสุข อาคาร2ซอย2 1 2ตรงขวามือที่สังเกตชื่อป้ายร้าน
ไหนนกยูงอยู่ไหน
รับของร้านกะเพรา
เขาบอกนกยูงมันจิกได้อะไร เขาไม่เห็นนกยูงไม่เป็นไร นี่ครับคาปิบาร่า ไม่ได้ที่เป็น มันน่ารักมากเลย ก่อนจบในคลิปนี้นะครับ ผมพาญาติพี่น้องนะ มากินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาครับ ร้านนี้น่ากินนะ ก็ คนเยอะนะครับ สั่งร้านนี้เป็นร้านประจำของผมนะ ผมชอบมาก อร่อย ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ดังนั้นเนี่ย ผมก็คงจะ ตั้งแบบเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะให้ถ่ายตอนกินนิดๆหน่อยๆเราครับ นี่บรรยากาศการทำครับ ลวกทีละเป็น10นะฮะ เป็นมืออาชีพจริงครับที่นี่ อร่อยครับ น้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยดีน้ำตกใส่เข้าไป ชอบมาก เห็นไหมที่เขาลวก นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โหทีละ ห้าครับ ถ้าทำอันเดียวไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวกินตรงนี้ครับ เห็นนะเดี๋ยวผมไปลองนั่งดูนะพอดีนี่พอดีพอดี พอดีไหม เป๊ะ
บอก อยากไปข้างก็ดี เอออยากไปข้างนึง พอดี
เต็มเลย
ติดเจ้าด้วยเลย ติดเจ้าด้วย
เป็นไร ของเด็กน้อยที่เนี่ย ห้องเด็กน้อยห้องน้อยเส้นหมี่ ไม่เผ็ดแต่เส้นหมี่ห้องเด็กน้อย หมูของติ้งหมูของติ้ง ตรงนั้นเนื้อหมดเลย
เฮ็ดหยังอีกแล้วเฮ็ดหยังอีกแล้วเฮ็ดหยังอีกแล้ว ฮะ
เพื่อกินได้บ่
ลงไปไซลงไปไซ โอ้ยเนี่ยอยู่นี่ก็ได้ นี่ อันซื้อไปแฟนไว้นี่นะ
แม่อันเนี้ย ปลา
ปลา
มาพี่เตอร์พี่แม่เลยแม่เสื้อไปแฟนปาหลี
เออเนี่ยก็ อันนี้มัน
ปาหลีก็ลูก
ไปบ่
นี่แม่งเนี่ย
ใส่หมด น้ำปลา
น้ำปลา
สิมังกร
ปาหลีเสื้อไปไฟนี่
เชื่อไม่ไฟ
เลยเบิ้งบ่ได้เลย
โอเคโอเค
เยอะใส่เพื่อนเลยเยอะเลยเยอะใส่เพื่อนเลย
เอาด้วยกันเลย
เนี่ยถูกไหม ต้องเป็นพ่อตลอดหมดเถอะ
ทำไมจ้า
เสื่อมไป
แกไปปลาให้
คือบุขึ้นเหรอ กำลังค้นหา หมดมอก่อน มอก่อน กำลังค้นหา
รสชาติดีนะอร่อยนะ ค่อยว่าร้านเนี้ย น้ำซุปก็อร่อยนะ
ไม่เจอหมดขึ้น
เราแข็งแรงคนเดียวเลยก็
เห็น เห็น เห็นเจ้าคน
ซุปอร่อย
พอไหวตุ้ย ตุ้ยพอปะ กินแห้งก่อน อ่ะบุกเข้าไปเลยแล้ว เรื่องบุกขึ้นค่ะ เบิ้งอย่าง
ได้ได้ละที
บ่เสื่อมบุกขึ้นหรอ
ชื่อว่าจะได้
อ่าน S21 นะ อืม เบิ่งบอก
ไม่เอาเกรงใจ
S21 อ่ะ
จ้ะขึ้นแหละ เออ
รหัสเนี่ย
รหัสเนี้ย 40222222ซ่องสโต ซ่องหกโต
โอ้โหนั่นเลยเหรอ
มะนาวตังเนอ
เขาใช่เหรอเขาเด็ก
อืมเอาเติมเนี่ย
เอาเหรอ
ไม่เส้นมีค่ะเดี๋ยวมีห้องไอเตอร์เส้นมี
อืม กินหก
อืมสั่งเส้นมีให้เด็กน้อยซ้ำอันกันเลย
เผ็ดร่วมเด็กน้อยกินได้เหรอ
อืมบอกไม่เผ็ดเลย
หน่อยยัง
โอ้ยบเรียนเบ็ด
เอาเด็กน้อย
ได้แล้วได้แล้ว
อืมน้ำซุปเจ้า
วันกิ้งของท่านเลย
เขามาเขาค่อยนะ ค่อยค่อย นี่ของใครเนี่ย
หืม ของเจ้านำซ่องแห้งซ่อง
ค่อยกินน้ำไปหนึ่งแป้งสองน้ำมันค่อยหนึ่งไปให้ตุ้ยนู้น
อืม
น้ำกินก็ต้มเยอะไปหน่อย
อืม
อืมเป็น แคบหมู
หมดธุระเรียบร้อยทุกอย่างเนาะเตอเนาะ
ของเล่นได้พร้อม
ของเล่นก็ได้ของเล่นผู้ใหญ่ก็ได้ ส่วนสัตว์ก็ได้เห็น
ที่เราอ่ะต้องพามาเก็บไป
อืม
เอาเมื่อกี้ก็เคยไปเถอะ
อืม
เปิด เมื่อเปิดปีหนึ่งย้ายมา แต่มึงทำมันนานแล้วไม่รู้เลยนะทำไมเจ้ารู้ได้ไงว่ามี
เขาเห็นเขาโพสต์
นะ
มีแค่นั้น เคี้ยวเบาๆค่ะ ให้ก๋วยเตี๋ยวสีถ้วยสาวบ้านค่ายหน้าบานปีใดจ้ะ
น่าจะได้อยู่
สาวบ้านจะกิน
ชาวบ้านก็15,000
เออด้วย15,000 ได้เหรอ
เหมือนกับมากินเฝอที่ลาวกินถ้วยละ15,000 นี่นะ
ถ้วย 10,000
อืม
10,000 10,000สาวบาท15,000เนาะเต็มที่เนาะ
อืม
แต่ก่อนที่
อืม
เดี๋ยวนี้ 50นะ
สิบห้า
อืม
15 ปีแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนี้50
ซองเนี่ยก็10,000 10,000หมด40 40เนาะ
15 ปีที่แล้วนะที่เราไปบ้านน้าแพงอะนะ
ย่าง ย่างไปย่างมากับบ่มีรถดอกตุกๆบ่มี ย่างย่างไป
มีข้าวกินข้าวต้มเยอะ
คุย
โอเคครับขอบคุณที่ติดตามครับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับ
ค่อยบอก
สวัสดีหน่อย สวัสดีสวยจังเลย
บอกว่าบ่เห็นค่อย
ค่ะ
ว่าบ่เห็น